นี่คุณผู้ชมครับในไทยทอล์คของเราวันนี้นะจะพูดคุยกันนะครับเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่ถือว่าใช้หนึ่งสมองนะครับแล้วก็สองมือนะครับของตัวเองนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมานะครับเป็นหมอนที่น่ากอดมากๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีใบเดียวเท่านั้นเพียงในโลกนะครับถือว่าเป็นของขวัญแทนใจที่จะมีเพียงหนึ่งเดียวชิ้นเดียวในโลกนี้เท่านั้นนะครับชายหนุ่มคนนี้นะครับอายุ 34 ปีเท่านั้นนะครับคุณชัยยุทธประจันทานะครับจากพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาเองนะครับรู้สึกอิ่มตัวในหน้าที่การงานครับก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานมาพร้อมกันนะครับหวังหาอาชีพอิสระเป็นนายของตัวเองรู้ว่าจะต้องเหนื่อยกว่าการเป็นลูกจ้างนะครับแต่ก็ยินดีครับพร้อมจะเรียนรู้ธุรกิจด้วยตัวเองเริ่มต้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาจะเริ่มที่การขายเสื้อผ้ากระเป๋าตามตลาดนัดนะครับแต่ก็สุดท้ายไม่ไหวครับต้องปิดตัวลงไป จนปัจจุบันครับก็ได้รับแรงบันดาลใจใหม่หันมาผลิตตุ๊กตาและก็หมอนหน้าคน handmade นะครับมีรูปแบบแปลกใหม่ไม่เหมือนใครจนโด่งดังเป็นที่รู้จักแถมยังสามารถเป็นของขวัญแทนใจที่จะระลึกถึงกันในโอกาสพิเศษพิเศษต่างๆนะครับที่สำคัญอย่างที่บอกไปมีเพียงชิ้นเดียวที่สุดในโลกด้วยนะครับวันนี้นะครับชื่อของเขาเนี่ยถูกถามถึงมากที่สุดเลยอู้พี่ว่าน <laughs> มีเสียงแมวที่ไหนก็ไม่รู้นะ ถือว่าเป็นคนที่แบบว่าถูกถามมากที่สุดครับในวงการสินค้า handmade นะครับหลังจากที่ไปอวดโฉมหมอนรูปหน้าคนนะฮะตามที่สาธารณะตามตลาดนัดสินค้าที่มีไอเดียต่างๆนะครับแล้วนี่ก็คือขั้นตอนการทำงานเขานั่นเองนะครับวันนี้นะเรื่องราวนะครับรายละเอียดเรามาเจาะลึกกันแน่นอนในช่วงไทยทอล์กนะครับมาทำความรู้จักกันว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ยเป็นหมอนหน้าเหมือนใครแล้วตัวเราเองเนี่ยจะสามารถมีหมอนหน้าเหมือนเราได้หรือเปล่าที่สำคัญเนี่ย
ใช่แล้ว
อาจจะแบบแค่สัปดาห์เดียวเราคงจะได้มีหมอนหน้าแบบเราเนี่ยอยู่กับตัวเราหรือเปล่า
พี่เขาบอกว่าสั่ง5 วันก็ได้แล้ว
ต้องถามเขานะครับว่าจริงหรือเปล่าครับคุณชัยยุทธประจันทาอยู่กับเราครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค
สวัสดีครับ
ข่ออนุญาตเรียกว่าคุณยุทธนะครับ
ะ
ได้ครับ
ชื่อเล่นนะคะเพราะว่าชื่อจริงชื่อชัยยุทธชื่อเล่นก็เลยชื่อยุทธค่ะคุณผู้ชม
นะ ก่อนที่จะถามเรื่องราว
ค่ะ
ของคุณยุทธนะฮะอันนี้เป็นหมอน เหมือนหน้าของใครครับ
ต้องเป็นโดมปกรณ์ลำแน่ๆเลยอ่
เออ
ให้คุณผู้ชมดูฮะให้ทายกันไปด้วยว่าเหมือนใคร
ะ
ค่อนข้างมีความเหมือน
แล้ว
มากๆเลยนะฮะ
อย่าเพิ่งเฉลยได้ไหมคะเพราะว่าเราการให้คุณผู้ชมเนี่ยพิมพ์ ST นะคะแล้วก็ส่งคำตอบมาว่าเป็นใครใบ้ให้นิดนึงว่าเคยเป็นนักร้อง
เคยเป็นนักร้อง
เป็นดีเจเป็นพิธีกร
ปัจจุบันเป็นดีเจเป็นพิธีกรด้วยนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ
ST ครับแล้วก็ตามด้วย คิดว่าหมอนที่อยู่ในมือต๊อบเนี่ยเป็นหน้าของใคร
ใบ้ให้นิดนึงว่าเป็นผู้ชายค่ะแล้วส่งมาที่ 4874300 นะคะ
4874300 นะของรางวัลจะเป็นอะไรอาจจะเป็นตุ๊กตาหน้าเหมือนคุณตุ๊กตาหรือเปล่านะฮะ
ใช่แล้ว เป็นรูปถ่ายเราสองคนพร้อมลายเซ็นไว้ปิดกันนี่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเฉลยกันแล้วกันนะว่าที่เป็นของใครมาคุยกันรายละเอียดก่อนนี่ช่วงเทศกาลแบบว่าใกล้คริสต์มาสปีใหม่แบบนี้นี่มันเป็นสิ่งที่แบบว่า
ยังไม่เฉลยเอาคนอื่นก่อน
สมควรที่จะพูดคุยกันจริงๆนะ
ใช่เพราะว่าอะไรก็ตามที่เราได้ให้คนที่เรารักแล้ว <coughs> มันไม่ซ้ำใครอ่ะ
ใช่
ใช่ป่ะมันมีแค่ชิ้นเดียวเนี่ยเรารู้สึกภูมิใจก่อนอื่นดูบุคลิกนะคะคุณผู้ชมค่ะแมนแมนค่ะแต่ทำไมถึงได้มาสนใจในเรื่องของการทำ
ใช่
ตุ๊กตาทำหมอนอะไรพวกนี้แล้วเมื่อกี้แอบเห็นขอเมานิดนึงจักรยังใช้รุ่นเก่าอยู่เลยอ่ะเพราะที่บ้านดิฉันก็มี
อืม
ครับผมอันนั้นเป็นจากที่ อาโกของแฟนเขาเสียไปแล้วฮะเราไม่ได้ใช้เราก็เลยไปขอเอามาปัดฝุ่นแล้วก็ทำความสะอาดเอามาใช้ทำงาน
อืม
อืม
แต่จากแบบนี้
เธอเป็นของที่เราเคยมีอยู่แล้ว
จะดี
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็สามารถ
ดูขลังมากเลย
ใช่ค่ะจะบอกว่าขลังจริง
ใช้คล่องมือมากอย่างที่ต๊อบเกริ่นให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อสักครู่นี้ครับคุณยุทธว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณยุทธเองก็คงเหมือนกับพวกเราทั่วไปในวัยนี้ที่แบบจะต้องทำงานเป็นพนักงานบริษัท
ๆอืม
ครับผม
เสร็จแล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าเราไม่ทำแล้วงานบริษัท
ก็มันเหมือนกับอิ่มตัวแล้วอะครับเราไม่สามารถที่จะไปได้ไกลกว่านี้แหละแล้วก็ทำงานเช้าเย็นก็กลับบ้านนอน
เข้า8 โมงเช้าเลิก5
อา
โมงเย็น
อ่าฮะอาทิตย์หนึ่ง6 วัน7 วันก็แล้วแต่ไปอะไรเงี้ยจนแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีเวลาของตัวเองเท่าไหร่
อื ม
ใช้เวลานานไหมครับในการที่เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นทำงานเป็นพนักงานประจำเนี่ยจนถึงวันที่เรารู้สึกว่าเออเราอิ่มตัวแล้ว
ก็นานเหมือนกันนะครับเออก็เป็น10 กว่าปีได้
โอ้ อยู่มา10 กว่าปีกับแบบนั้นเนาะ
คือ เห็นบอกว่าตอนที่จบมัธยมปลายเนี่ย
ครับ
คุณยุทธได้มีความมุ่งมั่นแล้วมีความคิดที่เกินเด็ก เกินหมายถึงว่าเกินตอนที่เป็นมปลายอะค่ะ
อืม
ยังไงคะ
ก็เอม คือพอจบมาเนี่ย เราก็คิดว่าเออเราทำเริ่มทำงานเลยดีกว่าเออเราก็เลยไปสมัครเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้ออะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มจากพาร์ทไทม์เป็นพนักงานประจำจนตอนหลังก็เป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้าน
โอ้โหอยู่นานนะ
อืม ใช่
ก็ช่วงปี 40ตอนนั้นอายุประมาณ20ต้นๆเอง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็คือจะออกงานจากนั้นมาก็ไปทำที่อื่นสลับไปเรื่อยๆจนผ่านมาถึงช่วงเริ่มทำหมอนเนี่ยครับ
อืม ครับผมก็คือชีวิตที่ผ่านมาจริงๆก็คือไม่ได้อยู่ที่เดียวแหละแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนแต่รูปแบบงานหรือว่าความรู้สึกว่าเรามันซ้ำซากจำเจมันก็ยังเหมือนเดิมใช่
อืม
ใช่แล้วก็ยังเป็นลูกจ้างเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนเดิมทำงานแลกเงินเดือน
ไหม อืม ครับผม
เห็นบอกว่าเปลี่ยนมาหลายอาชีพด้วยนะ
ไปเรื่อย
ครับมีอะไร
ครับ
เป็น
บ้างฮะอาทิเช่น
ก็นอกจากมนุษย์เงินเดือนเป็นพนักงานออฟฟิศ
<laughs> มนุษย์เงินเดือน
<laughs> ก็จะเป็น messenger
อ่
ครับ
อย่างเงี้ยก็ไปเคยไปขายก๋วยจั๊บก็เคย
า อูตายแล้ว
อืม
แล้วก็ไปเป็นพนักงานพวกนำเข้าของเล่น
ครับ
นะแล้วก็ไปขายของพวกจักสานพวกของทางเหนืออะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
อืมก็มีเยอะแยะเลย
อื ม
ใช่
แล้วในช่วงที่เราอิ่มตัวแล้วก็ลาออกแล้วไม่เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วออกมาเนี่ยจับอาชีพอะไรอาชีพแรกครับ
ก็ไปซื้อของจากทางภาคเหนือครับเป็นพวกจักสานนี่แหละครับ
อ๋อ ที่บอกนี่ใช่ไหมครับมาขาย
ใช่ครับ ก็เอามาลองขายเพราะว่าเราชอบไปเที่ยวแล้วก็พอดีไปคุยกับแม่ค้าแล้วก็ถูกคออย่างเงี้ย
ครับ ถูกคอกันเราก็เลยเอ้ยเอามาขายดีกว่า
อ่า ป้า
ถูกคอสินค้าหรือว่าถูกคอแม่ค้าคะ
แม่ค้าครับค่อนข้างมีอายุนิดนึงครับ
<laughs> อ๋อแม่ค้ามีอายุโอเคค่ะ
ใช่ครับ ก็ก็ให้เขาช่วยส่งของมาแล้วเราก็มาหาที่ขายในกรุงเทพพอดีตอน
อื
อืม
ม
นั้นใกล้ๆบ้านก็จะเปิดคาฟูจะเปิดแล้วก็มีพื้นที่เหมือนเปิดท้ายอะครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็เลยไปจองที่แล้วก็เอาของไปขาย
เสียงแมวที่ไหนเนี่ยอืม
ค่ะ
วันนี้พอขายไปสักหนึ่งตลาดก็เริ่มมีปัญหาคือเป็นตลาดใหม่แล้วก็แม่ค้ายังเหมือนกับว่ามาลองตลาดกันเยอะ
มาทดลองตลาดแล้ว
อืม
ใช่
ก็เลยทำให้เหมือนแม่ค้าเยอะกว่าลูกค้า
ครับ
ครับผมก็คือมีแต่แม่ค้าเดินคุยกันแล้วลูกค้าก็เดินเดินผ่านเราไปเข้าห้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าก็ขายได้แต่ว่าพูดถึงถ้าหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังไม่คุ้มอะครับ
ค่ะ
คือขายได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเอ๊ะมันเหมือนแบบได้ไม่คุ้มเสียอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็เลยเริ่มเปลี่ยนจากตลาดเปิดท้ายนี่ก็ไปเป็นตลาดตามออฟฟิศตึกมาลีนนท์ซอยสีลมไอตลาด108
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเพราะกลุ่มสินค้าของเรามันเหมือนกับเป็นงานหัตถกรรมถ้าในย่านในเมืองน่าจะมีคนที่ชอบมากกว่า
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ขายได้ดีแต่ว่าเราก็ไปหมดกับค่าเดินทางเพราะว่าเราไม่มีพาหนะไม่มีรถ
เพราะเราก็ต้องปรับตระเวนไปแบบ
อืม
อ่าใช่ต้อ่งนั่งแท็กซี่เพราะเอาต้องของเอาไปเยอะหน่อยนึงแล้ว
หลายๆที ครับ
นั่งรถเมล์ไม่ได
ก็ อุปก้รณ์ด้วยอย่างเงี้ยแล้วขากลับก็ต้องกลับแท็กซี่ซึ่งพอมานั่งคิดเงินดูแล้วเนี่ยมันก็เหลือถึงเรานิดหน่อยเอง
อืม อืม ครับแล้วขายอยู่นานไหมฮะกว่าที่จะเออมันไม่ไหวแล้วจริงๆครับผม
ก็ ประมาณเกือบปีอะครับผม
อืม
ก็อดทนอยู่เกือบปีแล้วก็ระหว่างนั้นแฟนก็จะมีพวกฟรีแลนซ์ที่เป็นพวกทำกราฟิกทำงานนอกอย่างเงี้ยฮะก็
อืม ครับ
ค่ะ
อยู่ด้วยอย่างนั้นมาสักพักหนึ่ง
อืม
จนกระทั่งแบบว่า เออมีน้องคนหนึ่งเขามีโต๊ะตัดผ้าอยู่
อืมค่ะ
เศษผ้าแล้วเขาก็ขายเนี่ยเราก็เลยไปหาเขาแล้วก็ขอซื้อมา
ครับ
ซื้อเศษผ้าที่ตัดเหลือๆเนี่ยนะคะ
ครับผมแต่ว่าก็ชิ้นใหญ่เหมือนกันของไอเศษของเขากับเรานี่บางทีมันก็ใหญ่มากครับ
ค่ะ มันใหญ่นะอ๋
อืม
ใช่
อ
แล้วก็ลองมาเปิดในอินเทอร์เน็ตดูว่าเออเขามีใครสอนทำตุ๊กตามั่งเพราะว่าตุ๊กตาหมีมันน่าจะขายได้ง่ายนะถ้าเราทำเป็นช้างเป็นลิงอย่างเงี้ยอาจจะขายได้แต่ว่าไม่เท่ากับหมีเพราะว่าถ้าเป็นหมีปุ๊บคนก็อยากซื้อเพราะมันน่ารัก
ครับ เออเพราะอยากคนชอบตุ๊กตาหม
ใช่ไหมฮะก็เลยีไปหาวิธีเย็บวิธีประกอบวิธีทำจากเว็บในประเทศไทยจากพันทิปจากต่างประเทศ
โดย search ผ่าน Google ไหมคะ
ใช้ Google อย่างเดียวเลยครับ
โอ้แสดงว่า
โอ้โหเป็นครูที่ดีที่สุดเลยนะเนี่ย
ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยไม่ได้ไปเรียนรู้กับใครตัวต่อตัวเป็นการที่เราแบบว่าสืบหาด้วยตัวเราเองโดยใช้แบบเว็บไซต์
ใช่ครับ
Google เข้าไปดูวิธีการเย็บวิธีการทำทั้งหมด
อืม
ใช่ครับก็จะมีคนที่เขาใจดีเขาทำเป็น
เลย
how to ไว้แล้วก็ไป
อ๋
ครับ
ดูจากตรงนั้นเสร็จแล้ว
อ
อืม
พอเราก็รวบรวมมาแล้วก็ไปลองหัดเย็บ
หัดเองไหมคะหรือว่า
หัดเอง
แฟนสอนด้วย
หัดเองครับ
เหรอคะ
เขาก็จะนั่งดูอยู่เขาอยากดูว่ามันจะทำไม่ได้สักกี่งาน
ทำได้ไหม
ผู้ชายเย็บตุ๊ก้
โอ
<laughs> ใช
ตา
่
ไม่เข้าแล้วหน้าพี่เขาแมนมากอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้นว่าจะออกมาจากงานประจำอ่ะเราก็แต่เราก็ไม่ได้แบบทำด้วยตัวคนเดียวอย่างเหงาหงอยอะไรอย่างนี้คือจะมีกำลังใจหนึ่งกำลังใจที่ทำงานนี้มาด้วยกันโดยตลอดนั่นคือ
ค่ะ
ใช่ครับครับผม
แฟนของคุณยุทธ
เพราะตอนเริ่มขายของจากสารนี่คือเราออกจากงานพร้อมกันทั้งคู่เลย
พร้อมกันเลยยังตัดสินใจ
โอ้โห
วัดกันเลยว่าเออจะน่าจะไปได้แล้วด้วยความแบบว่าอันนั้นอาจจะประสบการณ์น้อย
ค่ะ
ครับ
เราอาจจะคิดไม่ยาวพออย่างเงี้ยครับ
ยังรู้
อืม
คือเรายังรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
ในการทำธุรกิจใช่ฮะแล้วก็เลยอาจจะผิดพลาดไปจนถึงกลับมาทำเป็นตุ๊กตาในปัจจุบันนะครับ
ครับ
แต่ถือว่ากลับตัวได้เร็วนะเพราะว่าตอนนี้อายุก็ยังน้อยอยู่เลย
ใช่
ครับ
34เอง
เองครับ
เองนะคะ
<laughs> แล้วก็เดินออกเมื่อกี้เนี่ยเป็นรูปของแฟนของคุณยุทธชื่อ
ครับ
ค่ะ
คุณ
คุณลินครับ
รินนะได้เห็นโฉมหน้านะครับทั้งกำลังใจสวัสดีครับคุณลิน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้เห็นนะทั้งกำลังใจแล้วก็คนที่อยู่เป็นคู่คิด
ใช
อยู่ข้าง่ๆกับคุณยุทธมาโดยตลอด
ก็
ถูกต้อง
ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราศึกษา how to ศึกษาวิธีการเย็บพวกตุ๊กตาพวกสิ่งต่างๆเนี่ยจนสำเร็จเรียบร้อยเราก็ตัดสินใจว่านี่เราจะเอาไอ้ชิ้นงานที่เราแบบว่าได้ศึกษาเล่าเรียนมาเนี่ยมาขายตอนไหนฮะ
ใช่ ก็เริ่มเลยครับก็เริ่มจากพี่สาวแฟนก่อนเขาจะให้ของขวัญคนที่ทำงานเป็นหมีเจ็ดตัวสั่งมาเลยแล้วก็ขอให้ปักชื่อที่อุ้งเท้าด้วย
ว่าเป็นใคร
ค่ะ
เป็นแต่ละคนแต่ละคนไปครับแล้วก็เป็นชุดแรกเริ่มจากตรงนั้นแล้วพอเพื่อนๆน้องๆที่เห็นเราจากไฮไฟจากเมลที่เราส่งอะไรอย่างเงี้ยเขา
เป็นใคร อ๋อ ครับผม
ค่ะ
ก็จะเริ่มถามมาพี่หนูเอาตัวหนึ่งพี่หนูเอาสองตัวเดี๋ยวเดือนหน้าหนูเอาตัวหนึ่งนะก็จะเริ่มเป็นแบบขยายวงออกไปจาก
อืม ก็จะมีแบบเหมือนปากต่อปากไปบอก
ใช่ก็เริ่ม
อืม
กันใช่ไหมคะ
ขยายวงออกไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
อืมแสดงว่าใช้วิธีที่แบบว่างานมันเราทำออกมาแล้วถูกใจคนที่เขาได้เขาก็เลยถามกันต่อว่าเอออันเนี้ยซื้อมาจากไหน
อืม
ใช่
หรือทำมาจากไหนแบบนั้นด้วย
ก็จะเป็นว่าให้งานมันขายกับตัวมันเองไปอะครับ
ขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าใบแรกที่ทำออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงมันเป็นลักษณะไหน
โอ้มันสำเร็จมันสวยเลยเหรอครับ
ก็ถ้าเป็นหมอนหน้าคนเนี่ยใบแรกจะไม่สำเร็จ
เออ จะไม่สำเร็จ
<laughs> เป็นยังไงฮะมันมีอะไรที่ผิดพลาดไป
ไม่สำเร็จ คือ
หูเบี้ยวตา
เพราะว่าใช้มือเย็บอะฮะ
เอียง ค่ะ
อืม
ทั้งใบเลย
ครับ
คราวนี้ว่ามันเริ่มจากว่าลูกเพื่อนไม่ชอบตุ๊กตาหมีแล้วก็ให้โจทย์มาว่าเราทำเป็นหมอนได้ไหมเขามี character การ์ตูนของเขาอยู่แล้วอะฮะ
อ๋อเพราะจากตุ๊กตาหมีเราเคยทำได้แล้วนี่
ใช่ครับเขา
อืม
อืม
เลยถามว่าได้ไหมเราก็บอกลองดูแล้วกันขอการ์ตูนมาก่อนเดี๋ยวลองทำดูใบ
ครับ
ค่ะ
แรกก็ดูอยู่เหมือนเดิม
การให้กำลังใจอย่างดีมากๆเลยค่ะ
<laughs>
คือแบบว่าห่วงอย่างห่างๆอะ
เออ
อยู่ห่างๆอยู่ห่างๆอย่างหัวหัว
อยู่อย่างเออ ถูกต้องแล้วนะคะ
ก็คือเย็บด้วยมือด้วยเราความมือเราก็ไม่รู้ว่าดึงแรงดึงเบาอย่างเงี้ยมันจะ
ครับ
มีผ้าย่นผ้า
เอ
ไม่ได้
มันไม่มีความเสมอ
อ
ไม่มีความสม่ำเสมอ
มันไม่เนียน
ก็เลย อ่ะไม่สำเร็จก็ทิ้งไปแล้วก็เริ่มใบที่สองต่อทันทีก็
ครับ
ค่ะ
เอาข้อผิดพลาดจากใบแรก
มาแก้ไข
มาแก้ไขแล้วค่อยๆค่อยทำไปอ่ะตรงนี้เย็บผิดก็เลาะได้ออกตัดได้ทิ้งก็เย็บใหม่ค่อยๆทำไปจนสำเร็จมาเป็นใบแรกอะครับที่อยู่ที่
อืม
อื
อืม
เพื่อนแล้ว
อืม
ม
ซึ่งตอนที่ทำเนี่ยในเมื่อเขาสั่งเราก็ต้องทำให้สำเร็จด้วย
ครับ
แล้วเรามีการแบบส่งเป็น pattern ส่งเป็นอะไรให้เขาดูก่อนไหมครับ
ถ้าแบบลูกค้าตอนนี้เราจะมีครับผมลูกค้าจะส่งรูปมา
ครับ
แล้วเราก็จะวาดแบบให้ลูกค้าดูก่อนถ้าลูกค้าโอเคเราถึงจะเริ่มตัดเย็บ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดแบบว่าเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ให้ดูก่อน
ใช่ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็จะมีความผิดเพี้ยนด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นแบบที่เรามีการวาง pattern ไว้แล้ว
ครับก็ แทบจะไม่มีครับถ้ามีก็คือเป็นเรื่องของผ้าเพราะว่าผ้าจะเป็นผ้ายืดเวลาเราทำออกแล้วหน้าอาจจะบานกว่า
ครับ
อุ๊ย
แบบจริงนิดนึง
ตายแล้ว
<laughs> แล้วคนที่หน้าบานอยู่แล้วนี่
ตุ๊กตานี่หน้าบานเป็นจานดาวเทียมอย่างนี้นี่ไม่บานออกไปใหญ่เลยเหรอคะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นเลย
เออ มันดูน่ารัก